สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เรามีกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องเอ่อโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเราเนี่ยแหละครับ กับความสัมพันธ์กับอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ เราจะอิงจากเอกสารวิชาการสารานุกรมการปกครองท้องถิ่นไทยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เอ ระบบราชการไทยเราเนี่ย มันมีกี่ระดับกันแน่ แล้วเขาใช้หลักการอะไรมาจัดการอำนาจ มีที่มาที่ไปยังไง
ครับ เป้าหมายก็คือพยายามจะย่อยเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า จากเอกสารเนี่ยเขาบอกชัดเลยว่ามี สาม ระดับหลักๆนะครับ คือส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และก็ส่วนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับหลักการจัดสรรอำนาจ สาม แบบพอดีเลยค่ะ
ครับผม
แบบแรกเลยก็คือ หลักการรวมอำนาจหรือ centralization อันนี้คืออำนาจตัดสินใจหลักๆ เนี่ยเอ่อจะอยู่ที่ส่วนกลางหมดเลย พวกกระทรวงทบวงกรมอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เพื่อให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เน้นความเป็นเอกภาพ ความมั่นคง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ข้อเสียคืออาจจะเอ่อล่าช้าไปบ้างกว่าเรื่องจะไปถึงส่วนกลาง กว่าจะตัดสินใจลงมา มันก็อาจจะไม่ทันการในบางพื้นที่
เข้าใจครับ แล้วหลักการที่สองล่ะครับ ที่เรียกว่า หลักการแบ่งอำนาจหรือ deconcentration
อ๋อ อันนี้คือส่วนกลางเขาเออมอบอำนาจบางอย่างให้เจ้าหน้าที่ของส่วนกลางที่ส่งไปประจำตามภูมิภาค อย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนะคะ
อือหือ
ให้ตัดสินใจเรื่องในพื้นที่ได้เร็วขึ้น แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นคนของส่วนกลางนะคะ ยังอยู่ภายใต้การควบคุมสั่งการจากส่วนกลางอยู่ดี ก็เหมือนเป็นแขนขาของส่วนกลางที่ยื่นออกไป
อ๋อ อ๋อ ยังไม่ใช่การให้อำนาจไปเลย แค่แบ่งงานให้ทำ แต่ยังคุมอยู่ แล้วอันสุดท้ายหลักการกระจายอำนาจหรือ decentralization อันนี้ต่างเยอะเลยไหมครับ
อันนี้ต่างชัดเจนเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่แบ่งงาน แต่เป็นการโอนอำนาจหน้าที่บางอย่างไปให้องค์กรอื่นเลย ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท ที่เรารู้จักกันดี พวกเทศบาล อบต อบจ
ครับ
ซึ่งอปท พวกเนี้ยเขาจะมีสถานะเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากไปเลยนะคะ มีงบประมาณของตัวเอง มีคนของตัวเอง แล้วที่สำคัญคือ มีผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งของคนในท้องถิ่นนั้นๆ
อ๋อ เพื่อให้เขาจัดการปัญหาดูแลความต้องการของคนในพื้นที่เขาได้โดยตรงแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจของการกระจายอำนาจเลย
พอเห็นภาพหลักการทั้ง สาม แบบแล้วเนี่ยเอ่อถ้ามองย้อนไปดูประวัติศาสตร์หน่อย อย่างที่เอกสารบอกว่าการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปี สองสี่สามห้า เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ตอนนั้นคือสยามกำลังเจอแรงกดดันหนักเรื่องเอ่อลัทธิล่าอาณานิคมใช่ไหมคะ แล้วระบบเดิมมันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพพอ
ครับ
ก็เลยต้องมีการปฏิรูปใหญ่ สร้างรัฐชาติสมัยใหม่ ต้องรวมอำนาจเข้าศูนย์กลางให้เข้มแข็ง มีการตั้งกระทรวงแบบใหม่ สิบสอง กระทรวง มีเสนาบดีสภา คล้ายๆคณะรัฐมนตรีตอนนี้ แล้วก็เปลี่ยนระบบหัวเมืองมาเป็นมณฑลเทศาภิบาล
อ๋อ ที่มีข้าหลวงเทศาภิบาล
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจังหวัด อำเภอ หมู่บ้าน เปลี่ยนเจ้าเมืองเดิมๆให้เป็นข้าราชการที่รับเงินเดือนจากส่วนกลาง อันนี้คือวางรากฐานระบบราชการแบบรวมอำนาจกับแบบอำนาจที่เราเห็นเห็นกันอยู่เลยค่ะ
เป็นการดึงอำนาจเข้าศูนย์กลางเพื่อความมั่นคงจริง ๆ แล้วพอมาถึงเอ่อหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้าล่ะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ก็มีการออกกฎหมายสำคัญค่ะ คือพรบระเบียบบริหารราชการปี สองสี่เจ็ดหก อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กำหนดโครงสร้าง สาม ระดับคือกลาง ภูมิภาค ท้องถิ่น ไว้ในกฎหมายอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีการยกเลิกระบบมณฑลเทศาภิบาลไป ที่สำคัญอีกอย่างคือมีการจัดตั้งเทศบาลขึ้นมา อันนี้ถือเป็นก้าวแรก ๆ เลยของการมีอปท ตามหลักกระจายอำนาจในกฎหมายไทย
แต่เหมือนว่าพอตั้งไข่เรื่องกระจายอำนาจแล้ว มันก็ไม่ได้ราบรื่น มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอีกหลายรอบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีปรับแก้กฎหมายเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกันอยู่เรื่อยๆ อย่างพรบปี สองสี่เก้าห้า ก็ปรับบทบาทปลัดกระทรวง ยกเลิกการบริหารจังหวัดแบบคณะกรรมการ กลับไปให้ผู้ว่ามีอำนาจหลักๆ คนเดียว
อือฮึ
แล้วก็มีการตั้งอปทรูปแบบอื่น เพิ่มขึ้นมาอย่างอบจนี่ตั้งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็อบตปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ มีอบตอบตเพิ่มมา
แต่แล้วพอมาถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ยุคคณะปฏิวัติ ก็มีแนวโน้มจะดึงอำนาจกลับไปส่วนกลางอีก อย่างเช่นมีการยุบอบจกับอบตไปชั่วคราวเลยนะคะ แล้วก็ตั้งสภาตำบลขึ้นมาแทน แล้วก็มีการรวมเทศบาลนครกรุงเทพกับธนบุรี เป็นกรุงเทพมหานครแบบที่เราเห็นทุกวันนี้
โห ก็คือมีทั้งช่วงที่พยายามจะกระจายอำนาจออกไป แล้วก็มีช่วงที่ดึงกลับเข้ามา วนๆกันไป จนมาถึงพรบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ใช้เป็นหลักอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ พรบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยเขาก็พยายามจะกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของแต่ละส่วนให้มันชัดเจนขึ้น ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็เน้นเรื่องการมอบอำนาจตามลำดับชั้น แต่โดยรวมโครงสร้างหลักๆ สาม ระดับคือส่วนกลาง รวมอำนาจ ส่วนภูมิภาค แบ่งอำนาจ และส่วนท้องถิ่นกระจายอำนาจ ก็ยังคงอยู่แบบนี้ละค่ะ
อืม ก็คือพยายามจะผสมผสานทั้ง สาม หลักการนี้เข้าด้วยกัน
ค่ะ พยายามหาจุดลงตัว
สรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง สาม ส่วนนี้ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่นมันก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัวมาตลอดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่มันเป็นโจทย์มาตลอดก็คือการหาจุดสมดุลนะคะ สมดุลระหว่างอะไร ระหว่างการที่รัฐต้อง รักษาความเป็นเอกภาพ มาตรฐาน ความมั่นคง อันนี้มักจะเป็นบทบาทของส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคใช่ไหมคะ
ครับ
กับอีกด้านหนึ่งคือการส่งเสริมให้ท้องถิ่นเนี่ยเขามีอิสระ มีอำนาจ มีทรัพยากรพอที่จะจัดการปัญหาของตัวเอง ตอบสนองความต้องการที่มันหลากหลายมาก ๆ ของคนในพื้นที่เขาได้จริง ๆ ซึ่งอันนี้แหละคือหัวใจของการกระจายอำนาจ
เป็นเรื่องการหา balance ที่ว่ายากจริง ๆ นะครับ แล้วมันก็คงเป็นคำถามที่น่าคิดต่อไปด้วยนะครับว่า แล้วในตอนนี้ในอนาคตข้างหน้าของไทยเราเนี่ย สัดส่วนที่เหมาะสมจริง ๆ ระหว่างการรวมอำนาจ แบ่งอำนาจ แล้วก็กระจายอำนาจ มันควรจะเป็นยังไงดี เพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยการบริหารราชการทั้งหมด มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนโดยรวมจริง ๆ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเนื้อหากันครับ
ยินดีค่ะ